ได้นกเลย
นี่เด้อพี่น้องเด้อ แหมคักแหมแน่อีหลีมื้อนี้
มันคือคิดให้เด้ซะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆมันก็เบิดเท่านี้แหละแซ่บ ปลาแห้งพี่น้อง ย่างแล้วก็พอกิน
เฮ้ยนี่นี่พูดพูดใจ ชอบชอบให้เยอะยากในการที่ช้าแล้ว
กำลังแกงแกงเป็นโตเลยพี่น้อง แหมพักก็ได้พี่น้อง อันนี้ก็แม่น แกง
สบายดีพี่น้องวันนี้กะอยู่กับน้องรัตอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ วันนี้น้องรัตมาแต่เช้าเลยพี่น้องเลยมาเก็บผักน้องรัตว่าแกงป่าพี่น้องเลย
ปลาแห้งพี่น้องปลาแห้งตอนสมจิตบ่าวสมจิตไปหาหั่นล่ะพี่น้อง สิมาทำกินลงเบิ่งมื้อนี้
ผักที่น้องรัตเก็บ
อืม
อ่าภาษาไทยเป็นท้องเนี่ย
ผักผักเป็นนัวผักผักผงชูรสบ่
แม่นผักผงชูรสจะแม่น
อ่า
อีกสองอย่างที่น้องรัต อ่ะพี่น้องเก็บไว้พี่น้อง
ทำเมนูแกงพี่น้องมื้อนี้ แกงอ่อม
มันแก่
ปกติยอดมันจะอ่อนอันนี้มันแก่แล้วนะแต่ยอดมันใหญ่แท้
ยอดมันใหญ่หักหักลงมาเลยน่ะหักแล้วก็เอาแต่ปลายปลายยอดมันน่ะ
เหมือนมันยอดมันจะสุดมันแก่นะ โอ้โห ยอดเบิ่มเบิ่มเลย ยอดใด
พักให้มันสุก
หักก็ มันก็แตก จะได้แตกใหม่ เสียบไว้เดี๋ยวถ้ามันติด กินไม่ทันหรอกพี่เนี่ย
<laughs> ผักผงชูรส โอ้ยอดใหญ่
แก่
ฮะ ได้หลายละฮะ
เยอะมากแล้ว
มีอย่างนี่ มีอย่าง ข้างในมันเข้าบ่ได้ อ่า อ่ะพี่น้อง
คนหัวทั้งรัดเลยพี่น้อง
เออ ได้ละพอละเอาไปแกงมันพี่น้อง ยอดมันเสียไปนั่น เสียไปปลูกต่อ อืม
นายมองกับไพ่
นี่ก็แม่นปลาแห้ง ที่ผมคิดไปหานะปลาแห้งก็ได้หลายเติบ
เนี่ยนะเพิ่ม
สิแกงกับ สิแกงกับผักอันนี้ ผักแป้งนัวผักผงชูรส นี่ก็ ตำข้าวม่าข้าวเบื่อเผ็ดน้อยเนี่ยจังน้อย นี่แหละพี่น้องปลาปลาแห้งก็ได้ ไปหามันนั่นก็ได้หลายเติบ น้องรัดสิแกงใส่ ผักผงชูรส โอ้ยางแห้งพี่น้องข้าวเหนียวโอ้
บ่มีซ้ำนะอันนี้คือว่าบ่มีเด้นี่คอยสิมา
สุดยอด ปลา ปลาแห้งพี่น้อง ย่างแล้วก็พอกิน อันนี้ก็
เออ เนี่ยพูดในการเมื่อนี้ละพูดแบบพูดคุยนะพูดในการเมื่อนี้ตัวปลายรถตัวกล้าไปต่อมั้ง
อันนี้ก็เป็นปลาแห้ง
พูดแล้วมันไป
เนาะ
พูดซ่อมซ่อมให้เยอะย่างแล้วการที่ช้าแล้ว ก็ไปต่อเมื่อ
กำลังแกงแกงเป็นโตเลยพี่น้อง
เมื่อวานนี้
แกงปลาแห้งใส่ผัก น่ารับประทานขนาด
ใช่
กินแบบบ้านๆเฮา โอ้โอ้จองเอ้ยสุดยอดจริงๆ ใส่ผักผงชูรสซีมจักหน่อยก่อน
ไปเลยมัน
อืมอร่อยป่ะ มีนี่เนี่ยจักหน่อย เนาะฟักทอง อันนี้ก็ยังเหลือ ว่าสิย่าง ย่างกินแรง ซื้อข้าวเหนียวมา แจ่ว จำโอ้โหสุดยอดเลยสำนี้ ปลาแห้งมันบ่ข้าวพี่น้องปลาแห้ง รอจักแป๊บเดี๋ยวก็ เสิร์ฟได้ทานได้
เอาใส่นกเลย
นี่เด้อพี่น้องเด้อ แหมคักแหมแน่อีหลีมื้อนี้ โอ้ โอ้ตัว
ตกแต่มอนตามนะไปตกแค่ตาม
ตอนแรกไปหาอีกเนาะ
ไม่ได้ยินเพลงเลย
โอ้
โอเคระเบิดเข้ามา ที่ว่า
มันคือคิดไงเด้ซะ
ข้าวเหนียวมันฮ้อน
ไทย
มันก็เบิดเท่านี้แหละแซ่บ
ว่างใช่ไว้ที่ว่าง
บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮาเนาะ
อืม อาหารบ้านเฮา กินบ่เบื่อ ตามความชอบพี่น้อง ปลาแห้งข้าวเหนียวตำหุ่งใส่จักหน่อยเนาะ
นี่ก็คือป่าพี่น้อง
ใส่พี่น้องอาหารเช้าน้องรัด
ก็คือ แกงกับผักที่มาเก็บเสา
แกงปลาแห้ง แกงปลาแห้งเนาะ
เนี่ยแกงแห้ง
ปลาแห้งใส่
ผัก
ใส่ใบชูรส ใบผงชูรส
อืม
แล้วก็ ย้อนมาก
ฟักทอง
ทอง
อืมฟักทอง
อันนี้ก็แม่นปลาย่างพี่น้อง สมคิดกินตำหลังให้น้องรัดกินก่อนเพิ่นพาไปงาน
อืม ปลา ปลาทอดพี่น้อง
ปลาย่าง
ย่างปลาทอด
อ่า นกผูปลาทอดอันนี้ปลาย่าง
มาพี่น้องกินกับน้องรัตเลยพี่น้อง
นี่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวเพิ่นบ่กินพี่น้อง
อืม แกงเสื้อ มาได้พี่น้อง
จัดไป
กินข้าวแล้วน้องรัตก็ไปหา ไก่ย่างน้องรัต
หาเด็ก
หาเด็กๆน้องรัต
ๆหาปลาทอดไก่ย่างไก่ย่างบ่
ไก่ย่างปลาทูปลาทอด
ห้าวแล้วเอามันเป็นเลย
ท่านไหนไปนะพี่
มาเลยพี่น้องเลย
ต้องมอง
โอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บแต่สมจิตก็อดบ่ไหวลองลองซิมก่อนนี่ เนื้อแห้มดีขนาด อื้อหือ
กรอบ
ย่างเลย
อืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มี เจ้า
มา
อ้าวดู กรอบคักแท้พี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
อ้าวโอเคเป็นแดงนะ
เอาซะ
โอเอฟเนี่ยเป็นแดงนะ
เป็นวัดแล้วคุณ
ข้างๆนี่ก็เสียงเกมพี่น้อง แซว
อย่าว่ากันนะพี่น้อง
อืม ตัวนี้พี่น้องนี่
ใหญ่ยักษ์
อืม
ไข่ด้วยพี่น้อง
อืม ทำนี้ละทำนี้ก็พอกินแล้วพี่น้อง
เฮ็ด
ประหยัดไป
ได้ออกก่อน
แต่ได้เมนูดีๆ อืม
เออประมาณเลย
ยังเหลือให้ทีมงานว่าสมจิตอีก กินตำหลังพี่น้องย่างปลายังบ่สุก
อืม อันนี้ไข่ปลาป่ะพี่น้อง
อืม
ก็เป็นสีนี่นะ
อืม
พี่น้องมาฮอดขั้นตอนนี้แล้วน้องก็ได้อิ่มแล้วพี่น้องเลย คือแบบ
อิ่มแล้วเบิดเกลี้ยงเนาะ
เบิดตะพักพี่น้องเลยข้าวก็ยังลึกน้องรัตตัดหลายหัว
ปลาก็ยัง
ป่านก็ยัง
สองข้าง นี่เข้ากันยัง
ข้าวก็ยัง
โอเค
มา มาครอบครัวแล้วพี่น้องน้องรัตขอลา บ๊ายบาย
ขอบใจหลายเข้ามาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง โอเคขอขอบใจหลาย
ห้องนอกคุณอยู่